ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะบูธงานมหกรรมบ้านมือสองธสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ห้า GHB All Home Expo สองพันยี่สิบห้า ของเราก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะและช็อตถัดไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณกัญญาณีเจริญสุทธิโยธินค่ะ รองเลขาธิการหอการค้าจังหวัดอุดรธานีขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณทัศพงศ์สง่ามงคลศรีค่ะท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีขอเรียนเชิญค่ะ คุณสลาวุธพงศ์พิทยาภากรรมการหอการค้าจังหวัดอุดรธานีขอเรียนเชิญค่ะ และขออนุญาตขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ
ไม่ได้ พี่ลุกนะ
ได้ เชิญลุกเลย
ได้ค่ะทุกท่านคะหนึ่งช็อตขอกดไลค์ให้หน่อยค่ะ เพื่อบ้านที่น่าอยู่ของชาวอุดรธานีของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นช็อตที่สวยงามมากๆเลยนะคะหน่วยงานในโครงการ GHB Big Family ของเราค่ะ ท่านวันนี้สำหรับเวลาค่ะนะคะ การกับเราทั้งหมดสามวันค่ะ
ผมจะนี่ผมเอามาแก้ว อยู่อุดร ทีนี้เอา มันมีสองแบบมีแบบทา
ขอบพระคุณค่ะและลำดับถัดไปค่ะได้ขอเรียนเชิญจำกัดค่ะ สำหรับพันธมิตรของเราทุกท่านที่สละเวลาค่ะเพื่อชาวอุดรธานีของเราด้วยนะคะและในโอกาสนี้เขตอาวุโสเขตอุดรธานีค่ะท่านประธานในพิธีค่ะตลอดจนการเปิดบูธของทางประธานธสของเราในวันนี้ค่ะและสำหรับธานีนะคะก็เรียนเชิญมีโปรดีๆค่ะนะคะสำหรับผู้ชมค่ะภายในบูธกิจกรรมของเรากันได้เลยต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้ค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทุกๆท่านอยู่นะคะและสำหรับช่วงนี้นะคะหมดหน้าที่ของดิฉันแล้วเดี๋ยวเราจะพบกับกิจกรรมดีๆในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้ค่ะสนใจอย่างไรนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเราคอยให้บริการทุกท่านสามารถเข้ามาสอบถามและร่วมกิจกรรมภายในประธานอาคารสังเคราะห์ของเรากันได้เลยขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตแนะนำปีนี้มานะคะ ต้นเดือน นี้ก็ประชาสัมพันธ์ของโคที่มาร่วมงาน